วันนี้ทุกคนสบายดีไหมครับ โอเค วันนี้กี่โมงครับ สองทุ่ม รู้สึกเริ่มง่วงนอนแล้ว เพราะว่ามันแบบเด็กอาย ใครคือคนที่ผลิต ไปขายประกัน ยกมือซะเดี๋ยวนี้
ไอจีเหรอ
You ใครคือแอดมินของ Peckpalitchoke Official
บ้าน ไปขายประกันจำได้นะเป็นขาย คนไหนอะอยากเห็นเหมือนกัน หาตัวไม่ใครบอกหรอก ไม่บอกหรอก ปล่อยให้งง
บางครั้งนึกนึกนึกในใจนะครับว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยเขา ไอ้ official ของ Peckpalitchoke เนี่ย เขาเขารักเราจริงๆ เพราะ เพราะบางทีมันเป็นแบบ เขาเขาน่าจะรักเราอะถ้าไม่รักเขาก็คง ไม่น่าจะใส่ใจเราขนาดนั้น ในขณะที่เราโพสต์รูปรัวๆแต่บางทีไม่เคยสกรีนรูปให้เราเลย บางทีหน้าเป็นอย่างพี่ปาน
ตลอด หล่อตลอด
หน้าเป็นอย่างนั้น
หล่อตลอด
คือมันมันแบบ คือ แต่เราซาบซึ้งนะครับ ผมก็เลยบอกว่า ตกลงเขาว่าจริงเหรออยาก inbox ไปถาม ว่าเธอเธอเธอรักเราจริง ไม่จริงเหรอ
ยกเสื้อ เห็น
ถ้างั้น ตอนลง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่ต้องเลือก retouch ให้ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับถือว่า มันคือสัจธรรม ขอบคุณมากนะครับที่เสียเวลา แบบว่า มานั่งทำ อะไรก็ไม่รู้นะครับให้ให้เรานะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า อ๋อวันนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับผลิตซาบซึ้งมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ผลิตเห็น เหมือนขี้ส่อง แต่ว่าก็ ดูอยากดูแต่สิ่งดีๆแต่ดูเฉพาะของแฟนๆที่รักเราเท่านั้นนะครับก็ ใช่เพราะอะไรที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีผลิตก็จะแบบ
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่รู้เหมือนกันครับจนผลิตก็ แต่ผลิตก็รู้นะครับว่าจริงๆคนที่รักเราก็ มีเยอะเหมือนกัน ไม่งั้น คงไม่มีเพลงนี้แน่ๆเลยนะครับ ลองเพลงนี้ครับ ให้ลองได้ช่วยกันลองนะ